神名は Sitonai にしたわ。外観によく現れているのが Sitonai のようだから。よろしくね、マスターさん。
ผมได้ Sitonai แล้วครับทุกคน ช่วยดีใจกับผมหน่อยฮะ <laughs> ผมตั้งแต่ Sitonai มานะ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยอะ นอกจากฟาร์มเพชร ฟาร์มด่าน ด่าน Singularity อะ ฟาร์มไปลอตเบลสอง แล้วก็ซาเลม แล้วก็ชิโมสะ โอ้โห เหนื่อยมากไอ้เหี้ย ผมฟาร์มจนจบอีเวนต์อะ แต่เปิดไปตั้งแต่เมื่อวานคือไม่ได้เลยอะ แล้ววันนี้แบบ <laughs> คือเหลือเจ็ดเพชรสุดท้ายอะ แล้วเปิดได้อะ โอ้ตายหาเลย สำหรับคนที่อวยอิเลียนะครับ ก็คงจะรู้ว่า Sitonai อิเลียเฟสเวอร์ชันนี้น่ะ เป็นเวอร์ชันที่น่ารักที่สุดนะครับผมนะ ก็หายากที่สุดนะฮะ แล้วผมก็ได้ครอบครอง โอเค ตัวฟรีด้วยนะ จะบอกให้ ตัวฟรีใบสุดท้ายอ่ะ ตอนที่มันรี รีเดือนมา รีเดือนใหม่อ่ะ วันที่หนึ่งอ่ะ เอ่อ ตัวฟรีห้าใบผมก็ได้มา เปิดไปแม่ง เอ็น วี สองไหม เอ็น วี สองไหมโลก Sitonai โอเค เอ็น วี สองนะ เอ็น วี สอง เอ็น วี สอง ไม่มา โอเค เดี๋ยวเราไปเสพสมความ ความน่ารักของน้องกันดีกว่านะฮะ ตั้งเป็นเฟเวอริตเลย อืม เอ๊ะ เป็นอย่างนี้เองเหรอ แปลกจังเลยนะ โอเคใช่ไหม จาก skill การดูอนิเมะของผมนั่นน่าจะแปลออกนะ โอ้ย Sitonai น่ารักว่ะ เฮียมีตัวละครตัวไหนน่ารักกว่านี้อีกไหม เอ๊ะ เป็นอย่างนี้เองเหรอ แปลกจังเลยนะ น้องเป็นนายพรานใช่ไหมฮะ เป็นนายพรานแล้วก็มีหมีอยู่ หมีชื่อชิโร่นะฮะ ของหมด เอ่อ ของหมด ของหมดวะทำไงดีวะ ทุกคน